ผู้ว่าศรีสะเกษแถลงข่าวจับกุมเครือข่ายคดียาเสพติดตามยุทธการ พิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ ภาค สาม และ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวน ได้ผู้ต้องหา สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คนของกลางยาบ้า หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เม็ด ยึดทรัพย์สินมูลค่าประมาณ สี่สิบเก้า ล้านบาทเศษ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานแถลงข่าว จับกุมเครือข่ายคดียาเสพติดตามยุทธการ พิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ ภาค สาม และ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวน ในห้วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีนายสุริยาบุตรจินดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นายสุกิจ เหลืองสกุลไทย ปลัดจังหวัดศรีสะเกษ พันตำรวจเอกสุภชัย ศักรินพานิช รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดศรีสะเกษที่เกี่ยวข้อง รับผิดชอบ ร่วมแถลงข่าวจับกุมเครือข่าย คดียาเสพติดในครั้งนี้ค่ะ และสามารถจับกุมได้จำนวน สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายได้ผู้ต้องหาจำนวน สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน ของกลางเป็นยาบ้า หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เม็ด ยาไอซ์ สามสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง กรัม คีตามีน สิบสองจุดเจ็ดเก้า กรัม ยาอี ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง กรัม ยึดทรัพย์สินนักค้ายาเสพติด รวมมูลค่าประมาณ สี่สิบเก้าล้านแปดหมื่นแปดพันเก้า บาท จับกุมตามหมายจับคดียาเสพติดข้อหาร้ายแรง สามสิบสี่ หมาย และจับกุมหรือแจ้งข้อหาสนับสนุนและสมคบ ยี่สิบหก คดี และจับกุมความผิดตามพระราชบัญญัติ ฟอกเงินจำนวน สอง คดี ทั้งนี้เพื่อให้จังหวัดศรีสะเกษปลอดจากสารเสพติดต่อไปค่ะนายอนุพงศ์สุขสมนิตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวว่าตามนโยบายของรัฐบาลโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่ต้องดำเนินการอย่างจริงจังทั้งระบบโดยเร่งรัดการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ความสำคัญกับกระบวนการที่มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด รวมถึงการร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ปราบปราม แหล่งผลิตและเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติด ทั้งพื้นที่แนวชายแดนและพื้นที่ตอนใน โดยให้เป็นการแก้ไขปัญหาภายในของประเทศด้วยกฎหมายไทยและหลักสากล ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกไกรบุญ สวดทรง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานปปส.ได้นำนโยบายรัฐบาลมาเป็นแนวทางในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวสู่การปฏิบัติทุกพื้นที่ตำรวจภูธรภาคสาม โดยพลตำรวจโทวัฒนายี่จีน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม พลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม รับผิดชอบยาเสพติดร่วมกับปปส.ภาคสาม ได้สั่งการให้ทุกหน่วยในสังกัดเร่งรัดสืบสวนจับกุมผู้ค้ายาเสพติดในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ระดมกวาดล้างยาเสพติดในทุกมิติ การสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนและพื้นที่ชั้นใน และดำเนินการปิดล้อมตรวจค้น และการทำลายเครือข่ายตัดวงจรยาเสพติดทุกระดับดำเนินการสืบสวนจับกุมขยายผลเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดให้ได้ผลอย่างต่อเนื่องค่ะ และจริงจังตามยุทธการ พิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ ประกอบกับยุทธการ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวนของจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อให้จังหวัดศรีสะเกษปลอดจากสารเสพติดต่อไปค่ะ News24 สถานีประชาชน บุญทันทุศรีวัน ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน